สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีสิงห์นะ อ่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นหกดาบ สองไม้ Page of Pentacles สองถ้วย แปดดาบค่ะ The Fool The High Priestess สามถ้วย King of Pentacles และ The Moon ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็บอกเลยว่าในหลายๆคนนะคะ เพิ่งอกหักผิดหวังเรื่องความรักมา รักครั้งนี้เป็นคนที่เพิ่งได้พบได้เจอ เป็นคนที่ได้ปิ๊งได้ถูกใจค่ะ ถูกใจตั้งแต่แรกเจอเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะ กับคนคนนี้ อืม พลังงานในตรงนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้สูงเช่นกันว่าชาวราศีสิงห์ในหลายๆคนนะคะ เอ่อ อาจจะมีปัญหากับคนรักมาก่อนหน้านี้ แล้วมีการได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาคืนดีรีเทิร์น เพราะว่าใจยังรักยังผูกพันค่ะ อืม ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะ เป็นไปได้สูงเลยว่าที่ผ่านมาอาจจะมันรู้สึกเหมือนอึมครึมไม่ชัดเจน อาจจะมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ค่ะ บางครั้งบางทีมันตกอยู่ในสภาวะแบบ เอ่อ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะ เหมือนจะตัดใจก็ตัดไม่ได้นะ อยู่ก็เหมือนกับอึดอัด แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะใจบอกให้อยู่ต่อค่ะ เพราะว่ามันความรักเนาะ ด้วยความรักล้วนค่ะในตรงนี้ เลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ด้วยแบบ เอ่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็พร้อมที่จะยอมรับผลของ เอ่อ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เหมือนกับว่า ทั้งที่ใจลึกๆแล้วอ่ะ มันมีความไม่มั่นใจ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเป็นเขาคนนี้แล้วอ่ะ ให้มันมีอุปสรรคปัญหามากแค่ไหนอะค่ะ ก็พร้อมจะไปต่อความสัมพันธ์เนาะ อืม ก็สุดแต่ว่าปลายทางของความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้าค่ะ เพียงแค่วันนี้มีกันและกันก่อนพอนะอืม พลังงานในตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่าในหลายๆคนรักครั้งนี้เป็นรักในสายงาน เป็นความรักที่คุณกับเขาปิ๊งกันมาจากเรื่องงาน เจอกันด้วยการติดต่อคอนแทคหรือในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นค่ะ เป็นแบบศิษย์เก่าศิษย์พี่ศิษย์น้องมาเจอกันเนาะ อืม หรือเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ ในตรงนี้มันเหมือนว่าเป็นคนที่ใกล้ชิด เป็นคนที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ ได้กลับมาคุยกลับมา เอ่อ เปิดใจกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์เนาะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนเอ่อใช้ความคิด แบบทบทวนนะคะเหมือนมีความไม่มั่นใจกับเขาคนนี้แต่ไปต่อด้วยแบบใจรักอะชาวราศีสิงห์อะมั่นคงแน่ใจอยู่แล้วแหละว่าตัวเองเนี่ยใจของตัวเองอะค่ะมีให้กับเขาคนนี้แหละเพียงแต่ว่าไม่มั่นใจในเขาเนาะว่าเขาจะคิดเหมือนคุณหรือเปล่าเขาจะจริงจังเหมือนที่คุณจริงจังกับเขาหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่าก็กลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจนะกลัวจะไปซ้ำรอยเดิมกลัวจะผิดหวังซ้ำรอยเดิมค่ะในตรงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ถามว่าถูกใจไหมเขาถูกใจคุณอยากไปต่อความสัมพันธ์ก็อยากแต่ว่ามันก็มีความกังวลใจในหลายๆเรื่องอะค่ะแต่ก็พร้อมที่จะไปต่อนะยังไม่ถอดใจค่ะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะว่าในตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย สองถ้วยอ่ะ The Sun เก้าไม้ King of Cup The High Priestess สองดาบค่ะ สี่เหรียญ พลังงานตรงนี้ค่อนข้างที่จะ คล้ายๆกับของชาวราศีสิงห์เนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่สอดคล้องกันนะคะสามเหรียญ Page of Swords และ The Star โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาก็บอกเลยว่าณตอนนี้เวลาเนี้ย ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่คุณถูกใจเขาคุณตรงสเปคตรงใจเขาค่ะแล้วความรักครั้งเนี้ยเขารออย่างมีความหวังเนาะในตรงเนี้ยค่ะเขาคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่ มั่นคงความสัมพันธ์ที่ สามารถที่จะไปต่อกันได้สร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันได้เนาะปัญหาที่เป็นอยู่อะค่ะมันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เขาก็กลัวกังวลใจเนาะอืมถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะแล้วก็ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังรอเวลารอโอกาสอะค่ะเหมือนรอความชัดเจนจากชาวราศีสิงห์นะในตรงนี้ค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ณตอนนี้บอกเลยค่ะว่าเขาก็รู้สึกถึงความไม่มั่นคงรู้สึกถึงความไม่มั่นใจนะ อ่ะก็มีความหวั่นใจมีความหวาดระแวงอยู่อะค่ะกลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจเหมือนกันในตรงนี้ค่ะมันรู้สึกยังไม่ชัดเจนยังคงอยู่ในช่วงเวลาที่เอ่อไม่สามารถที่จะ มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ค่ะตัวเขาเองอาจจะเป็นคนขี้หึงคนขี้หวงนะคะในตรงนี้บางครั้งบางทีปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นก็มาจากความหึงหวงเป็นเรื่องของความแบบอาจจะเอ่อเขาเรียกอะไรมามีความหวั่นใจแล้วก็ตามมาด้วยความหึงหวงอะค่ะ อืมก็บอกเลยค่ะปัญหาที่เป็นอยู่ ระหว่างคุณกับเขาเรื่องเดิมๆเรื่องของนิสัยเรื่องของทัศนคติเนาะที่ยังต้องปรับกันอยู่เป็นแบบเอ่อเรื่องที่เขาไม่ชอบให้คุณทำในตรงนี้ค่ะมันยังปรับกันไม่ได้เนาะแล้วยังมีปัญหามีประเด็นกันอยู่อะค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนาะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอะเขาก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะ The Star ค่ะยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่ายังไงแล้วอะด้วยใจรักอืมแล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์บางครั้งบางทีรู้สึกอยากถอดใจนะแต่ไม่อาจจะปล่อยมือค่ะเพราะในตรงนี้มันมีความมั่นคงอยู่อะใจแล้วด้วยถ้าเป็นเรื่องของจิตใจแล้วอะก็คือ รักไปแล้วถอนตัวยากเช่นกันค่ะในตรงนี้เนาะเอาเป็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาก็พยายามที่จะปรับตัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่เอ่อเขาก็รอความชัดเจนกับความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะเรามาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เขารักคุณไหมเอ่ย เขารักคุณไหมเขาชอบคุณ หรือเปล่านะคะ Strength Eight of Wands แล้วก็หกไม้อืมในตรงนี้บอกเลยค่ะว่ารักถูกใจนะแล้วเหมือนกับเวลาอยู่ใกล้ๆคุณแล้วรู้สึกอบอุ่นใจค่ะคุณเป็นคนถูกสเปคตรงไทยอ่ะมันเหมือนความรู้สึกของเขาอ่ะคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาแล้วค่ะในตรงนี้มองไปถึงอนาคตมองไปถึงความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อกันได้แบบยาวๆแล้วก็ความมั่นคงในความสัมพันธ์ค่ะ Eight of Cups แปดดาบอืม มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเลยนะคะในตรงนี้ The Hermit มันอาจจะมีแบบความไม่ชัดเจนบ้างอะไรบ้างแต่เขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้เนาะแล้วยังคงเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะคบได้แบบยาวๆคบได้แบบนานๆเลยนะมันมันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะเขาก็พยายามที่จะปรับตัวมากกว่าค่ะในตรงนี้นะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันอยู่ จะกลับมาคืนดี return กันไหมเอ่ยจะเคลียร์กันได้ไหมเอ่ย The Lover ค่ะ ห้าดาบ Nine of Wands ปัญหาที่ยังที่มันเกิดขึ้นมันก็ เป็นเรื่องของความหึงหวงแล้วหนึ่งเป็นเรื่องของเอ่อ นิสัยของคุณกับเขาที่อาจจะเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนกับหัวร้อนใส่กันนะคะในตรงนี้หรือว่าไม่ยอมกันนั่นเองนะในบางเรื่องในบางข้อค่ะ ก็ทำให้มีปัญหามีประเด็นกันแต่ยังไงแล้วอ่ะยังรักยังตัดใจไม่ได้หรอก อืม Judgment และ The Magician อ่ะ ค่ะยังไงแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยวก็ได้เคลียร์ใจอะค่ะในคู่ที่โกรธกันนะบอกเลยว่าตัดกันไม่ขาดในตรงนี้ ยังไงเราเลือกที่จะเคลียร์ใจเลือกที่จะปรับความเข้าใจกันมากกว่าค่ะด้วยพลังงานตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ Nine of Pentacles ค่ะ Queen of Wands The Hierophant ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ มีปัญหามีประเด็นก็เหมือนกับว่ายอมรับแล้วก็ไปต่อความสัมพันธ์ยอมปรับเนาะในตรงนี้ค่ะ เจ็ดไม้เข้ามา The Hanged Man อืม ก็ยังมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากอยู่เหมือนเดิมนะ The Fool ค่ะ Queen of Cups Queen of Swords Death อ่า The Empress โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อ่ะ คุณไม่อาจเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจได้ง่ายๆค่ะ ในตรงนี้คาดหวังถึงความจริงจังความชัดเจนในความสัมพันธ์มองไปถึงการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะ จริงจังค่ะ ไม่อยากคบแบบเล่นๆไม่อยากคุยกันแบบแก้เหงาแก้เซ็งนะ พลังงานในตรงนี้มันเป็นอ๋อความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาบอกเลยว่า บางครั้งบางทีในเรื่องที่เป็นอยู่ปัญหาที่เกิดขึ้น บางทีคุณมองว่าคุณไม่อยากที่จะอยู่ในสถานการณ์เนี้ยแต่บางครั้งมันเหมือนใจคุณอะค่ะตัดตัดเขาไม่ได้ ไม่สามารถจะ move on จากความสัมพันธ์นี้ได้ มันเป็นเพราะพลังงานของ The Hierophant นะ เป็นอะไรที่คุณกับเขาทำบุญทำกรรมร่วมกันมาค่ะ ตัดกันไม่ขาดนะ อืม ความสัมพันธ์ในตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นไปได้สูงเลยนะว่าอาจจะเจอเรื่องของบุคคลที่สามที่จะเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ หรือมีความหวาดระแวงในมีความหึงหวงกันนะคะ ในเรื่องของความมีเสน่ห์ของเขาหรือความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ในตรงนี้อาจจะทำให้กลุ้มใจ อาจจะทำให้เครียดนะคะ อาจจะทำให้ต้องคิดเยอะคิดมากเนาะ อืม แต่ว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เพราะ The Fool ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Queen of Cups ใจมั่นคงค่ะ ในตรงนี้จิตใจความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังมั่นคงอยู่ ปัญหาที่เกิดขึ้น มันเป็นอะไรที่มันอยู่ในช่วงเวลาที่ปรับตัวเข้าหากัน อยู่ในช่วงเวลาที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มันต้องคอยปรับปรับคอยปรับคอยจูนกันไปนะ แต่ยังไงแล้วอะค่ะ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นอะไรขึ้นมา ตัวคุณเองเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์อยู่แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพร้อมที่จะยอมรับผลของมันนะคะ พลังงานในตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยว่า คุณกับเขาในตรงนี้ต้องลดความมีทิฐิหรือความมีอีโก้นั่นเองค่ะ เหมือนค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันเนาะ เหมือนต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันแล้วมันจะไม่จบอะค่ะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ เดทเข้ามาค่ะ เรื่องที่เป็นปัญหา เรื่องที่เป็นประเด็นอึมครึมไม่ชัดเจนต่างๆอะค่ะ จะค่อยๆดีขึ้น จะค่อยๆหมดไป เพราะว่าการปรับตัวระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ The Empress ขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่มันมีความสมหวังรออยู่ข้างหน้าแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปก่อนนะคะ ในตรงนี้นะคะ มองไปถึงว่าคู่ที่โกรธกันก็จะกลับมาคืนดีกัน กลับมาคุยกันใหม่ ดีลกันใหม่ ความรักกลับมาราบรื่นได้ค่ะ ในตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวที่ต้องเอ่อค่อยๆจูนค่อยๆเรียนรู้กันไปอะค่ะในตรงนี้เนาะยังไงแล้วยังมีความราบรื่นรออยู่ข้างหน้าเหมือนกับว่า อะไรอะไรที่เปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ มันจะทำให้คุณกับเขาเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในตรงนี้ใช้เหตุผลในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใช้เหตุผลในการคุยกันเนาะ มันจะได้ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นประเด็นค่ะในตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ